มิงเชื่อค่ะว่าคุณผู้ชมทุกคนอยากจะหุ่นสวยเป๊ะปังกันทั้งนั้น แต่เรื่องน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่ควบคุมยากมาก พอกินเยอะๆ ไขมันส่วนเกินก็เพียบ สะสมไปนานๆ แก้มก็บานเหนียงก็ออก แถมเซลลูไลท์ที่ตัวยังตามมาอีกนะคะอุ้ยพูดละขนลุกค่ะ งั้นเรื่องเนี้ยมิงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่จอยเขาเลยละกันค่ะ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเขาถนัด
สวยกระจาย by The Klinique
เอ๊ะนั่นใช่น้องเฟิร์นล้านวิวหรือเปล่านะหน้าคุณคุณเออคุณน้องขาเออน้องใช่น้องเฟิร์นล้านวิวหรือเปล่าคะ
คะ อ๋อใช่ค่ะเฟิร์นเองค่ะอ่ะอ่ะถ้ายังไม่เชื่อ
อ๋ออ๋ออ๋อคุณน้องค่ะพอค่ะพอค่ะเต้นสักพี่อยากจะเต้นตามเลยอะค่ะแต่ถ้าพี่เต้นเก่งแบบหนูอะพี่จะหุ่นดีผอมเพรียวหน้าเรียวแบบหนูเปล่าอะ
อ๋ออ๋อ หนูว่านะถ้าพี่เต้นทุกวันนะคะวันละชั่วโมงสามสี่เดือนก็น่าจะผอมเลยนะ
สามสี่เดือนนานไปสำหรับพี่หนูมีท่าเต้นแบบเร่งรัดไหมเอาแบบทีเดียว burn ทีเดียวอยู่อะ
ถ้าแบบนั้นไม่มีหรอกค่ะแต่ถ้าเคล็ดลับดีๆที่ช่วยลดปัญหาไขมันส่วนเกินทั้งหน้าและตัวก็ที่ The Klinique เลยค่ะเฟิร์นทำมาแล้วแล้วก็ได้ผลด้วย
โปรแกรมไหนเหรอน่าสนใจมาก
ATP ค่ะไปพบคุณหมอพร้อมกันเลยไหมคะพอดีวันนี้เฟิร์นก็จะมาอัปเดตครั้งที่แล้วเหมือนกันจะได้รู้ว่ามันดีอย่างไร
อุ้ยไปเลยจ้ะคุณน้อง คุณหมอค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ครับสา
ะ
ะ
วๆ
อุ้ยคุณหมอค่ะเนี่ยพร้อมมากอะ
เดี๋ยวนะครับคุณจอยจะทำอะไรเอ่ย
ก็ ATP ไงคะคุณหมอคะ
ใจเย็นนะครับคุณจอยเดี๋ยวหมอขอดูผลการรักษาของน้องเฟิร์นคราวที่แล้วก่อนนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่จอยลงมาเลยค่ะ
แก้มกับเหนียงของน้องเฟิร์นดูเล็กลงนะครับตอนนี้หน้าดูเรียวมากขึ้น
ATP นี่มันคืออะไรคะทำไมถึงลดไขมันได้หลายจุดจัง
ATP เนี่ยเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์ล่าสุดนะครับที่ช่วยลดไขมันส่วนที่เราไม่ต้องการแล้วก็กระตุ้นการกำจัดไขมันส่วนเกินด้วยครับ
แต่คุณหมอคะไขมันสะสมเนี่ยมันลดยากมากเลยนะคะ
ครับ ATP ตัวนี้ช่วยได้ครับเพราะตัวยาจะไปทำลายผนังเยื่อบุเซลล์ของเซลล์ไขมันหลังจากที่เซลล์ไขมันแตกออกเนี่ยร่างกายจะสามารถกำจัดไปได้เร็วขึ้นบริเวณที่เราฉีดเนี่ยมันก็จะดูเล็กลงนอกจากนี้ ATP เนี่ยยังกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนผิวจึงดูกระชับขึ้นด้วยนะครับคุณจอย
ATP นี้ทำได้ทุกส่วนที่มีไขมันสะสมเลยใช่ไหมคะคุณหมอคะ
ใช่ครับสามารถทำได้ทุกส่วน
เห็นไหมคะพี่จอยหนูบอกเลยว่าโปรแกรมนี้มันเลิศมากดูสิหนูฉีดมาแค่ครั้งเดียวเองแก้มตุยๆของหนูก็เล็กลงหน้าก็เรียวด้วย
จ้านี่ถ้าคลิปต่อไปของเฟิร์นนะยอดวิวยอดไลค์พุ่งเวอร์เนี่ยพี่ไม่แปลกใจเลย
เอ้าทำไมล่ะคะพี่จอย
เอ้าก็สวยกระจายสักขนาดเนี้ยน่าอิจฉา
บ้าพี่จอยก็พูดไป
อุ้ย
หืมถ้าอิจฉาพี่จอยก็โพสต์คลิปเต้นแข่งกับน้องเฟิร์นบ้างสิคะ เดี๋ยวมิ้งเนี่ยจะไปชวนแฟนคลับดาวกระจายมากดไลค์รัวๆๆเองค่ะ